เจาะกลยุทธ์หยกสดปั้นแบรนด์ขนมไทยใบเตย 100% สร้างยอดขายหลักล้านเติบโต 26 สาขาได้อย่างไร ถ้าพูดถึงหยกสดครับ หลายคนคงคุ้นเคยกันกับขนมไทยสีเขียวสดใสนะครับ รสชาติหวานละมุนที่ทำจากใบเตยแท้ๆ 100% กันใช่ไหมครับ แบรนด์ขนมไทยที่เริ่มต้นจากความชอบจุดเล็กๆครับ แต่ด้วยความมุ่งมั่นในคุณภาพและก็รสชาติ วันนี้ครับทำให้หยกสดเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับ แล้วก็มีสาขามากกว่า 26 สาขาเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นจากขนมไทยที่ญาติโยมเนี่ยนำมาถวายกลายเป็นขนมไทยที่ครองใจคนทุกวัยนะครับ คุณจ๊ากหรือมหาศักดิ์สุรกิจบวรถูกขนมเปียกปูนกะทิมัดใจในขณะที่กำลังบวชอยู่ หลังจากสึกออกมาได้ครับก็ตามหาขนมเปียกปูนที่มีรสชาติที่ตัวเองชอบ แต่ว่าตามเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนตัดสินใจทำเองซะเลย หลังจากนั้นครับใช้เวลาปรับสูตรอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งก็ได้รสชาติในแบบที่ต้องการ แล้วก็ลองนำไปให้ทั้งคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆกินดูนะครับทุกคนก็ให้ความสนใจมาก แล้วก็ได้เห็นโอกาสว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยยังชอบถึงขนาดนี้ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะทำออกสู่ตลาด ก็เลยตัดสินใจครับทำขายเป็นจริงเป็นจัง ก็ได้ลองผิดลองถูกอยู่สักพักหนึ่งจนมาจบที่คอนเซปต์ที่ว่าขนมไทยใบเตยและตั้งชื่อแบรนด์ว่าหยกสดนั่นเอง หลังจากนั้นก็คิดเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์ความเขียวของใบเตยเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นขนมถ้วยจีน บุหลันมรกต หรือจะเป็นขนมเปียกปูนกะทิที่เจ้าตัวชอบมากๆนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันครับก็มีเมนูให้เลือกทานมากกว่า 14 เมนูเลยทีเดียวนะครับ และด้วยขนมที่เป็นเอกลักษณ์ครับ แล้วก็มีกลิ่นกะทิที่หอมอบควันเทียน มีรสชาติที่หวานน้อยกำลังดี เป็นที่ถูกใจใครๆในยุคนี้ทำให้หยกสดครับเข้าไปนั่งในใจของใครหลายต่อหลายคนเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าหยกสดครับได้หยิบความเป็นใบเตยมาชูเป็นจุดเด่นของแบรนด์ แล้วก็เปลี่ยนจากขนมไทยหาทานยาก ให้กลายเป็นหาทานได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ รวมถึงแก้ไข pain point หลักของขนมไทยนั่นก็คือความหวานครับตัวปัญหาสำคัญเลยนะครับที่ทำให้คนไทยไม่ชอบทานขนมไทย เพราะว่าขนมไทยดั้งเดิมนั้นมีรสชาติหวานเกินไปครับแต่หยกสดครับทำให้ขนมทุกชนิดนั้นมีรสหวานละมุน และก็ยังคงไว้ถึงความหวานมันเค็มกลมกล่อมเรียกว่าถูกใจลูกค้ากลุ่มที่อยากจะทานขนมไทย แต่ไม่อยากทานหวานมาก และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพมากขึ้นด้วยครับทางด้านราคาครับหยกสดมีราคาที่สูงกว่าขนมไทยทั่วไป แต่ด้วยความพิถีพิถันการคำนึงถึงคุณภาพในทุกๆขั้นตอนนั้นทำให้หยกสดครับมีราคาที่เป็นของพรีเมียมแต่ว่ายังจับต้องได้ครับด้านการขยายสาขาของเขาครับก็ทำอย่างไม่เร่งรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ด้วยการเปิดสาขาครั้งละ 1-2 สาขาเท่านั้น แล้วก็ดูว่าสาขาที่เปิดใหม่ทำให้ยอดขายเดิมตกลงไหมมีผลกระทบต่อสาขาเก่าหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ครับทำให้หยกสดในปี 2564 มีรายได้ 44.3 ล้านบาทกำไรที่ 7.9 ล้านบาทครับต่อมาปี 2565 ครับมีรายได้ 86.1 ล้านบาทกำไรที่ 14.3 ล้านบาท และในปี 2566 ครับรายได้ 121.5 ล้านบาทกำไรที่ 19.1 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ